ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ เจ เด กรุณากดปุ่มเลือกโปรแกรมที่คุณต้องการ
สวัสดีครับ ผมกันชุมนุชพบกับรายการ Entertainment History เหมือนเช่นเคยนะครับ เราเดินทางมาถึง อี พี สาม กันแล้วนะครับ และ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงอัลบั้มเพลงกันบ้าง หลายๆครั้งที่เราทำคอนเทนต์เรื่องนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะพูดถึงเรื่องของตัวเพลงบ้าง เรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ค่อนข้างจะเยอะเลย แม้กระทั่งคอนเสิร์ตเราก็เคยพูดเหมือนกันนะครับ แต่ อี พี นี้เราจะพูดถึงเรื่องของอัลบั้มเพลงจริงๆสักทีหลังจากที่เราพูดแค่เรื่องเพลงกันมานาน แต่ถ้าเป็นเรื่องของอัลบั้มทั้งหมดทั้งมวลภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมไม่เคยพูดมาก่อนเลย และนี่เป็นครั้งแรกครับที่เราจะมาพูดถึงอัลบั้มนี้นั่นก็คืออัลบั้ม ตอง Two Eyes หรือตองสองตาของพี่ตองภัครมัยโปรตนันท์นั่นเองนะครับ ก็ช่วงนี้เข้ากับกระแสของคอนเสิร์ตนี่ Cassette Mega Hits ครับ Cassette Festival ครั้งที่สามที่กำลังจะเกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้ที่ Royal Paragon Hall สยามพารากอนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีศิลปินยุค เก้าสิบ สองพัน ที่เราโตมาด้วยกันเนี่ยขึ้นเวทีกันเพียบเลย หนึ่งในนั้นก็คือพี่ตองภัครมัยที่จะขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ แน่นอนครับ ใกล้วันคอนเสิร์ตทันที เราก็เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้กระตุ้นคนที่อยากจะไปดู ได้ซึมซับบรรยากาศความทรงจำเก่าๆผ่านบทเพลงที่เราคิดถึงกัน และแน่นอนว่าพี่ตองภัครมัยก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่ขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย ดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงอัลบั้มที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นอัลบั้มภาพจำของทุกคน ภาพจำในแง่ของเพลง แฟชั่น ภาพลักษณ์ รวมถึงเรื่องของสิ่งต่างๆมากมายที่ถูกใส่มาในอัลบั้มนี้ให้กลายเป็นตองสองตา ภาพจำเต็มตาเต็ม หูเต็มฟังเต็มทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเพื่อให้เป็นอัลบั้มที่ต้องพูดคำว่า เกือบจะล้านตลับแต่เป็นเกือบจะล้านตลับที่สมบูรณ์แบบที่สุดอัลบั้มหนึ่งของพี่ตองในตอนนั้นเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ ดูให้เต็มอิ่มเลยนะครับ ย้อนเวลาไปด้วยกันกับความทรงจำดีๆ ผ่านอัลบั้มนี้กันว่า คุณโตมากับตองสองตามากแค่ไหน ตองสองตาหรือตอง Two Eyes อัลบั้มชุดที่สองของนักร้องสาวในตาคมพี่ตองภัครมัยโปรตานันท์วางแผงครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สังกัด แกรมมี่แกรนด์ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy อัลบั้มนี้นะครับก็ได้พี่ดี้นิติพงษ์หอนาคมารับหน้าที่เป็น Executive Producer นะครับ ซึ่งถือได้ว่านอกจากจะเป็นผู้บริหารค่าย แกรมมี่แกรนด์แล้วก็ยังโดดมารับหน้าที่ Executive Producer ด้วยซึ่งไม่ใช่แค่อัลบั้มนี้เท่านั้น อัลบั้มบุษบาหน้าเป็นของพี่นิโคเทรโอก็ มีพี่ดี้เข้ามาเป็น Executive Producer ด้วย นอกเหนือจากได้พี่ดีแล้วนะครับ ก็ยังมีโปรดิวเซอร์คุณภาพอีกมากมาย ว่าจะเป็นคุณฝันโกมล คุณบรูโน่ โบรคโนนะฮะซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ชาวต่างชาติ แล้วก็คุณมนชัยหลักคำมาช่วยเติมสีสันให้อัลบั้มนี้มีความเปลี่ยนแปลงในแง่ของแนวดนตรีที่โตขึ้น ยังคงความเป็นป๊อปร็อกแต่ว่าเติมสีสันในแง่ของการเป็นดนตรีแนวแดนซ์ที่ใส่เข้ามา เติมสีสันเรื่องเครื่องเป่าอะไรต่างๆมากมายที่รู้สึกว่าอัลบั้มนี้ไม่ได้มีดีแค่ความเป็นป๊อปร็อกแต่ซ่อนบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นมาให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะมันเป็นอัลบั้มที่เราได้เห็นพี่ตองในเวอร์ชันที่โตขึ้น ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น มีความมีความอ่านที่ดูก้าวล้ำก้าวหน้าดูทันสมัยสมกับเป็นผู้หญิงยุค สองพัน ณ ตอนนั้นอย่างแท้จริง ตองสองตาหรือตอง Two Eyes นั้นนะครับหากจะบอกว่าเป็นอัลบั้มที่มีการเล่นคำเนี่ย มันก็ใช้อยู่เพราะว่าชุดแรกชื่อว่าตองหนึ่ง ตองหนึ่งก็มาจากคำว่าตอง ตองก็คือตัวเลขสามตัวรวมกัน อ่ะถ้าตองหนึ่งเขาเรียกว่าตอง ตองสองตาก็มาจากความเป็นดวงตาของ อ่า แล้วก็ดวงตาของพี่ตองด้วยที่ดูมีความเป็นสาวตาคมดูลึกลับดูน่าค้นหา ก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นตองสองตา พอมาเป็นตองสามก็จะแน่นอนตรงตัวเลย ตองสามตัวก็คือตองสามแล้วก็มาเป็นตองสี่นั่นเอง แม่ต้องกราบคนคิดนะฮะว่าชื่ออัลบั้มที่มีเลขท้ายต่อแบบสามตัวตั้งแต่ตองหนึ่งตองสามตองสี่ยกเว้นตองสองตาที่จะเล่นคำง่ายๆคือตองสองตาสามพยางค์มาดูเรื่องของภาพลักษณ์กันดีกว่านะครับ อัลบั้มนี้ต้องบอกกันว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัด อันดับแรกที่เห็นเลยก็คือภาพลักษณ์ของการแต่งตัว ชุดที่แล้วถ้าจำกันได้อัลบั้มตองหนึ่งจะเป็นภาพแบบดูเป็น sport girl ดูเป็นทหารสาวด้วยประมาณนี้เพราะว่าคอนเซ็ปต์เพลงมันเป็นแนวป๊อปร็อกถูกไหมแต่อัลบั้มนี้อยากจะ up ให้ดูมีความเป็นผู้หญิงขึ้น มันไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่เป็นสาวเท่ดูดูดูพร้อมบุกทุกสถานการณ์ แต่อันนี้จะโตขึ้นไปในสไตล์ที่เป็นสาวเท่ในยุค สองพัน มีความเปรี้ยว มีความเฉี่ยว มีความมั่นใจก็เลยโทนเสื้อผ้าทุกอย่างเปลี่ยนไป จากเดิมมันจะมีเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อลายทหารเหมือนที่ผมไม่ใช่เสื้อลายทหารเขาเรียกว่าเสื้อแบบใส่บาสเกตบอล บาสเกตบอลเหมือนที่ผมเห็นตอนตอนเปิดรายการแล้วนะครับว่าเสื้อที่ผมใส่ก็ได้แรงบันดาลใจจากตรงนี้เช่นกัน ก็นั่นแหละนี่คืออัลบั้มแรกนะครับ พอมาอัลบั้มนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปเห็นได้ชัดอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของโทนเสื้อผ้า สลัดคราบจากอัลบั้มแรกมาสู่อัลบั้มนี้ด้วยโทนเสื้อผ้าสไตล์ที่มีความเป็นสีดำสีขาวสีเทาสีเงินดูมีความเป็นมินิมอลมินิมอลด้วยหนึ่ง millennium ด้วยสองเพราะว่าตอนนั้นอัลบั้มเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ปีสองพันเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเล่นคำนิดหนึ่งอย่างที่บอกไปครับตองสองตาสามารถเล่นได้หลายคำคำแรกคือมาจากดวงตาของพี่ตองคำที่สองคือ ชื่อมันตรงตัวตองสองตาก็สามพยางค์อันที่สามคือมันเข้ากับปีสองพันเพราะฉะนั้นปีสองพันก็ต้อง ก้าวไปให้ดูล้ำสมัยเพราะฉะนั้นโทนแฟชั่นในอัลบั้มนี้ก็เลยออกมาโทนในสไตล์ดำ ขาวเทาเงินสีสไตล์มินิมอลในยุคนั้นนั่นเอง แต่หนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือแฟชั่นในอัลบั้มเนี้ยก็คือตอน เอ็ม วี เพลงสองตาปล่อยมาโอ้โห ชุดอะไรครับเนี่ยท่อนบนน่ะดูดูมีความแบบดูเท่ดูเซ็กซี่นะแต่ท่อนล่างคือแบบกระโปรงในกางเกง มีด้วยเหรอเนี่ยเป็นแฟชั่นอะไรที่แบบ โห ล้ำเกินต้านจริงๆนะครับแต่จะบอกกันว่าแอบมีความโป๊อยู่นิดนึงนะตอนนั้นนะครับหลังจากนั้นมาก็ พอซิงเกิลหลังๆก็ปรับสไตล์การแต่งตัวให้มีกางเกงที่แบบอารมณ์แบบเป็นกางเกงเลกกิ้งอ่ะสีสีดำอ่ะ เป็นตัวยืนพื้นแล้วก็ตัวเสื้อผ้าก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นใส่เสื้อกล้ามบ้างมีเสื้อ ออกแนวเสื้อกั๊กก็มีนะเสื้อเสื้อกล้ามที่เป็นสีแบบ เทาๆแล้วก็ข้างในมันจะมีเสื้อกั๊กสีเขียวๆนะครับถ้าเป็นเสื้อกั๊กจะเป็นสีดำอะไรบ้างก็สลับกันไปนะครับเขาเรียกได้ว่าอัลบั้มนี้สไตลิสต์จัดเต็มมากกับการพลิกโฉมพี่ตองจากลูกสาว sport girl ในอัลบั้มแรกมาเป็น สาวเท่ดูลึกลับน่าค้นหามีความเปรี้ยวความเฉี่ยวความเซ็กซี่ซ่อนอยู่ทุกอย่างในอัลบั้มนี้ หากจะพูดได้ว่าเป็นสายลับสาวมันก็ใช่เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มนี้ไปผนวกถึงตัว เอ็ม วี สกู๊ปเปิดตัวเนี่ย มีความเป็นหนังสายลับอยู่เพราะฉะนั้น ทำการบ้านค่อนข้างมาดีเลยนะฮะสำหรับคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มนี้ ส่วนภาพรวมของอัลบั้มนี้อย่างที่บอกไปมันคือป๊อปร็อกครับแต่ก็มีการซ่อนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาอย่างเช่นเพลงสองตาเพลงเปิดตัวเนี่ยมันก็จะมาในคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างเป็น แนวแบบ แดนซ์นิดนึงเป็นป๊อปร็อกกรีดแดนซ์ถูกไหมเพราะว่าได้โปรดิวเซอร์ชาวต่างชาติก็คือคุณบรูโน่บรักนาโมเอ้ยบรักนาโนนะครับถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับมันเป็นโปรดิวเซอร์ให้เพลงนี้แล้วก็สไตล์ดนตรีมันก็มีการใส่ sound อิเล็กทรอนิกส์นู่นนี่นั่นเข้าไปให้มันรู้สึกแบบเป็นเพลงที่ โยกดีโยกได้โยกดีนะครับคือเป็นเพลงที่ไม่ค่อยมีท่าเต้นนะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นเพลงแบบสไตล์ medium เนี่ยเป็นสไตล์ medium ที่หลายคนคุ้นเคยแต่ว่ามันจะมีการสอดแทรกสิ่งต่างๆนู่นนี่นั่นในเช่น เรื่องของการเล่นคำกับการแบบว่าเอ้ยถ้าจะรักถ้าจะชอบกันจริง จ้องตากันหน่อยไหมพิสูจน์ใจกันหน่อยไหมว่า เขาหรือเธอใครจะแน่กว่าแต่ก็สามารถเอา สิ่งต่างๆเหล่านี้มาตกผลึกให้กลายเป็นเพลงสองตาที่มันรู้สึกแบบเอ้ย มันมีความ เป็นเนื้อเพลงสไตล์เซ็กซี่แต่ฟังแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นเพลงแดนซ์ที่แบบ จังหวะแบบกลมกล่อมมากเพลงหนึ่งของพี่ตองณตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเพลงเปิดตัวที่ ไม่ธรรมดานะแล้วก็ตัว เอ็ม วี ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าอย่างที่บอกไปคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้มันออกไปโทนแนวความเป็นกึ่งๆหนังสายลับถูกไหม เพราะฉะนั้นก็จะมีการสอดแทรกในเรื่องของคอนเทนต์นะฮะตัว เอ็ม วี ที่มีการแบบ ตามหาตองสองตาบ้างมี ภาพคอนเซปต์ของตัวแดนเซอร์ที่แต่งตัวโทนแบบสีดำแล้วดูเซ็กซี่มากนะฮะประมาณนี้อ่ะพูดถึงตัวแดนเซอร์เนี่ยเราไปย้อนดูใน Entertainment History ซีซั่นที่แล้วกันได้นะครับเพราะผมพูดถึงเรื่องของเทรนด์แฟชั่นยุคนั้นที่ว่าเฮ้ยทำไมแดนเซอร์บางคนแต่งตัวมาดูแบบจี๊ดจ๊าดเหลือเกินนะครับอ่ะเราไปฟังกันมาถึงเพลงช้ากันบ้างอย่างที่บอกไปว่าอัลบั้มเนี้ยเพลงเร็วเพลงเร็วในอัลบั้มเนี้ยที่แบบพูดถึงกันอยู่มีแค่สองเพลงแต่ว่าผมจะพูดถึงเพลงช้าซะมากกว่าเพราะว่าเพลงช้าในอัลบั้มนี้เพราะมากครับเพราะทุกเพลงเพราะแบบอืมเอามาฟังทุกวันนี้ก็ยังรู้สึก feel good ไปกับเพลงเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีเลยอย่างทานข้าวกันไหมเป็นเพลงที่พี่ดี้นิติพงษ์หอนาคเนี่ยเป็นคนแต่งคำร้องแล้วก็ทำนองเองเขาว่ากันว่าเพลงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่พี่ดี้กินบะหมี่ถ้วยกึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งตอนกลางคืนซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงจังหวะที่พี่ดี้กำลังคิดไอเดียอยู่ว่าเอ๊ะเราอยากจะเขียนเพลงอะไรปรากฏว่าพอได้ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของกินบะหมี่กินข้าวตอนดึกใช่ไหมใส่มาแล้วเราก็เลยเกิดเป็นเนื้อร้องนี้หิวไหมทานอะไรมาหรือยังถ้ายังทานข้าวกันหน่อยดีไหมคอร์ดเปิดคือแบบทรงพลังมากเลยทีเดียวนะฮะเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงซิงเกิลที่สองที่ปล่อยออกมาแต่ว่าถูกปล่อยในรูปแบบของสกู๊ปเปิดตัวพอๆกับเพลงสองตาเลยแต่กลับเป็นว่าเพลงทานข้าวกันไหมดังมากครับดังตรงที่ว่าการที่หยิบเรื่องการกินข้าวเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆนานามาผสมกันในเพลงนี้แล้วทำให้ตัวพี่ดี้อย่างที่บอกไปได้ไอเดียตรงนี้มาผลิตเป็นเพลงนี้แล้วทำออกมาเฮ้ยมันโดนใจคนฟังทานข้าวกันไหมกลายเป็นเพลงฮิตเปิดตัวในอัลบั้มตองสองตาที่กระแสแรงมากเลยแล้วก็ใน เอ็ม วี ก็ได้คุณไมค์กิ่งมโยมาเป็นพระเอก เอ็ม วี อย่างที่บอกไปนะครับว่าอัลบั้มนี้เพลงช้าแน่นๆครับเราไปกันอย่างเรื่อยๆเลยเพลงต่อไปอยู่ดีๆก็อยากร้องไห้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากเลยนะครับเป็นเพลงที่ผมชอบมากยังไงเพราะว่าหนึ่งด้วยเนื้อร้องด้วยเนื้อหาต่างๆมันรู้สึกแบบเออมันแทงใจคนเหงาในช่วงเวลาช่วงเวลาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเวลาฝนตกเราก็คิดถึงใครสักคนเวลาเราอยู่ตอนกลางคืนอย่างตอนนี้ผมอัดคอนเทนต์ตอนดึกใช่ไหมเราก็พร่ำพรรณนาคิดถึงว่าเอ้ยจะคิดถึงใครสักคนอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันแต่วันนี้คือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วมันรู้สึกแบบอยากคิดถึงเหมือนกันแต่ว่าบางทีการที่คิดถึงใครสักคนมากๆน้ำตาก็อาจจะไหลก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้แล้วด้วยสิ่งร้องของพี่ตองด้วยเลยทำให้เพลงเพลงนี้ดังครับดังไม่แพ้กันกับเพลงทานข้าวกันไหมเลยก็เลยทำให้เพลงอยู่ดีๆก็อยากร้องไห้ก็ได้รับความนิยมเป็นอันดับต่อมาให้ความหวังมาทำไมเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะมันชอบยังไงมันเป็นเพลงร็อกที่ดนตรีแน่น เสียง sound กีตาร์ sound กลอง sound เบสต่างๆพอมาใส่รวมกันปุ๊บ มันดีแต่มันยังไม่สุดพอมันไปสุดตรงที่ว่ามี sound แซกโซโฟนของก็ได้พี่โก้มิสเตอร์แซกแมนครับมา ทำหน้าที่เป็นนักดนตรีรับเชิญช่วยเป่าแซกให้เพลงนี้มันดูมีความกลมกล่อมขึ้นคือความเป็นร็อกแบบมันมีความหนักแน่นอยู่แล้วถูกไหมแต่การได้ sound ที่เป็นเครื่องเป่าเข้ามาผสมเป็นเครื่องเป่าแซกโซโฟนนะเข้ามาผสมให้เพลงนี้เปลี่ยนจากความหนักแน่นเป็นความนุ่มนวลมันรู้สึกแบบ มันลงตัวเหมือนกันก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่หลายคนชื่นชอบมากและถือเป็นผลงานเพลงชิ้นแรกๆที่พี่โก้ทำ ร่วมกับตัวของพี่ตองด้วยเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ใช้คำว่า featuring นะยังใช้คำว่าเป็นนักดนตรีรับเชิญ นะครับและหลังจากนั้นมาก็พี่โก้ มาทำงานกับค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy มีอัลบั้มของตัวเองถึงสองอัลบั้มด้วยกันนะครับและทั้งสองอัลบั้มก็มีเพลงฮิตที่หลายคนรู้จักกันดีมากมายเลย อีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากคือเพลงอยากมองอารมณ์ตรงกันข้ามกับเพลงสองตาสองตาจะดูมีความแบบ รุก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 ประมาณว่า ถ้าเธอกับฉันมีอะไรมากกว่านี้แข่งจ้องตากันเลยแต่อันนี้ ความรู้สึกแบบแอบรัก ตรงกันข้ามกับสองตาสองตาจะเป็นแนวรุกที่ แน่จริงก็มาท้าจ้องตากันดีแต่อันนี้คือ การแอบรักใครสักคนอยากจะมองใครรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นที่อยู่ในสายตาของเราตลอดไปก็เลย เล่นกับคำ ชื่ออัลบั้มอย่างที่บอกไปตองสองตาถูกไหมสองตาคือเพลงเปิดตัวเพราะฉะนั้น สวอปมาอีกมุมหนึ่งก็เลยเกิดเป็นเพลงอยากมองเป็นเพลงรักหวานๆที่ฟังแล้วรู้สึกแบบ ฟังแล้วแบบฟินนะมันเป็นความรักที่เรารู้สึกว่าเออ การที่จะมองใครสักคนหนึ่ง โดย การสื่อสารผ่านดวงตาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบ ชื่นใจที่ว่า ตัวเขามองเราตัวเรามองเขาอยู่ เมื่อเรามองกันเราจะรู้สึกถึงความ เขาเรียกว่าอะไรนะรู้สึกดีๆหลายๆอย่างที่ บ่งบอกผ่านสายตาก็เลยเป็นที่มาของเพลงอยากมองที่ว่า อยากมอง อยากมองเธอนานๆจะได้ รู้สึกชื่นใจ นะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากเป็นเพลงที่ อารมณ์มีความแบบชวนฝันดูแบบ โลกนี้สดใสอยากแอบรักใครสักคนคืออัลบั้มตองสองตาชุดเนี้ย ส่วนใหญ่จะไม่มีเพลงรักในมุมบวกเลยจะบอกไปทางแนว ไม่กลางก็ลบซะเยอะแต่เพลงนี้แบบอยากมองเนี่ยเพลงอยากมองเนี่ยมันเป็นความรักในมุมบวกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา ก็อยากที่จะแอบมองใครสักคนอยู่นะเพียงแต่ว่าการแอบมองคนคนหนึ่งแล้ว ตัวเขาหรือเธอเขามามองเราเรารู้สึก ชื่นใจแหละที่ ได้แอบมองอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆ <laughs> อยู่ดีๆทำไมนึกถึงเพลงมุมของเพลงเก่าขึ้นมาทันทีนะครับอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่เชื่อว่าเพลงนี้น่าจะถูกใจใครหลายคนเลยสำหรับเพลงอยากมองนะครับ จริงๆมีหลายเพลงแหละที่เราพูดกันแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าอัลบั้ม ตองสองตาในตอนนั้นถือได้ว่ามีเพลงเพราะๆเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่เพลงช้าจะทำงานเร็วกว่าเพลงเร็ว เพลงเร็ว หลายคนอาจจะรู้จักหลายๆเพลงที่แบบพอคุ้นๆอยู่อย่างสองตาเนี่ยอ่าแน่นอนหลายคนจะน่าจะรู้จักกันเพราะว่าสไตล์ของเพลงเร็วของพี่ตองเนี่ยไม่เน้นค่าจำเน้นภาพจำว่าเอ้ยแต่ละเพลงมันก็มีเกี่ยวข้องกับแฟชั่นในรูปไหนของแต่ละอัลบั้มถูกไหมถ้าเป็นเพลงช้ามันก็จะบ่งบอกเลยว่าเสียงร้องของพี่ตองณตอนนั้นเนี่ยมันมีเอกลักษณ์หลายอย่างซ่อนอยู่แล้วเลยทำให้รู้สึกว่าเพลงเหล่านั้นมันก็เลยดูมีมิติขึ้นมาเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอัลบั้มนี้มันมีความหมายที่แบบฟังแล้วบ่งบอกอารมณ์หลายๆอย่างได้เลยทำให้รู้สึกว่าอัลบั้มนี้เพลงช้าของพี่ตองไม่ว่าจะเป็นอยากมองให้ความหวังมาทำไมอยู่ดีๆก็อยากร้องไห้แล้วก็ทานข้าวกันไหมในสี่เพลงเนี้ยเฉดสีอารมณ์มีความแตกต่างก็จะมีแบบรักประชดประชันมีรักแบบคิดถึงรักแบบเลิกกันไปแล้วแล้วก็รักแบบแอบมองรวมครบรสอยู่ในอัลบั้มนะครับไม่น่าเชื่อครับว่าอัลบั้มตองสองตาจะประสบความสำเร็จได้ด้วยยอดขายเกือบล้านตลับเท่าที่ทราบข้อมูลมานะครับจากที่เราไปหาข้อมูลเนี่ยในเพจของ จี เอ็ม Superstar เนี่ยอัลบั้มตองสองตาเอ้ยขอไปครับอัลบั้มตองสองตาเนี่ยทำยอดขายรวมกันตั้งแต่วางวางแผงวางได้จนถึงวันนี้เนี่ยถ้ายังมีขายอยู่นะครับลองไปตามหาแผ่นที่ผมโชว์ตอนเปิดรายการนี้ให้ดูได้นะครับเพราะว่าเป็นแผ่นที่ไม่มีสปอนเซอร์เป็นแผ่นที่ต้องใช้คำพูดว่าหายากที่สุดแล้วก็เป็นแผ่นที่ผมบอกเลยว่าถ้าใครมีลองคอมเมนต์มาว่าเอ้ยไปเจอแผ่นอัลบั้มตองสองตาที่ไม่มีสปอนเซอร์ผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับแต่สำหรับผมผมไปเจอที่เซ็นเตอร์วันเซ็นเตอร์วันอนุสาวรีย์ชัยร้านหนึ่งจำไม่ได้ว่าร้านไหนแต่ว่าเขาขายซีดีแผ่นเก่าอัลบั้มยุคแบบแปดสิบเก้าสิบสองพันเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วผมซื้อแผ่นนี้ไปด้วยความสุขที่ว่าต่อให้ไม่มีอะไรเล่นได้ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่ามันเป็นอัลบั้มที่เรารู้สึกว่าผมชอบนะแล้วก็มันเป็นอัลบั้มภาพจำของพี่ดอกตอนนั้นที่ว่าเอ้ยลุคค่อนข้างดูมีความเปรี้ยวมีความเท่มีความเฉี่ยวดูเซ็กซี่ขึ้นไปอีกเท่าตัวแนวเพลงก็โตขึ้นไปอีกด้วยเช่นกันนะครับอ่ะกลับเข้าเรื่องดีกว่าเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องยอดขายถูกไหมยอดขายอย่างที่บอกไป เก้าแสนตลับเป็นตัวเลขอะไรที่เรารู้สึกแบบเอ้ยอีกนิดเดียวจะล้านตลับมันรู้สึกว่าถ้าได้กระแสที่เพิ่มมากกว่านี้ผมเชื่อว่าตองสองตาน่าจะเป็นอัลบั้มล้านตลับที่ดีที่สุดณตอนนั้นคือผมยกคำว่าล้านตลับที่ดีที่สุดในตอนนั้นเพราะอะไรหนึ่งได้พี่ดี้มาเป็นโปรดิวเซอร์อ่ะพี่ดี้ที่ผมขอหน้าเขาเป็นผู้บริหารค่ายแกรมมี่แกรนด์ใช่ไหมลงมาคุมมาเขียนเองให้อัลบั้มนี้เน้นคุณภาพแบบเต็มร้อยสองคือพี่ตองก็เราได้เห็นศักยภาพทั้งร้องทั้งเต้นที่เติบโตไปอีกก้าวหนึ่งสามแนวดนตรีก็มีการใส่ลูกเล่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอย่าง sound อิเล็กทรอนิกส์เอยมี sound เครื่องเป่าแซกโซโฟนเพิ่มนู่นนี่นั่นแล้วก็ปรับสไตล์ดนตรีให้โตขึ้นไปอีกก้าวก็เลยทำให้อัลบั้มนี้มีความหลากหลายของดนตรีที่เพิ่มมากขึ้นแต่ยังคงเส้นความเป็นป๊อปร็อกอยู่เหมือนเดิมแล้วก็สามคือทุก เอ็ม วี มี storyline ที่น่าสนใจมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าทุกเพลงมีพระเอก เอ็ม วี ครับ ทานข้าวกันไหมก็ได้หนุ่มไหมกิโลอยู่ดีก็อยากร้องไห้ได้เจฟฟรีย์เบญจกุล เอ่อ ให้ของหวังว่าทำไม คุณภูริหิรัญพฤกษ์ให้รู้กันไปว่าไม่รักเราหนุ่ม X ทิติ อูแต่ละคนคือแบบเบอร์เจ๋งๆเป็น top star วัยรุ่นณตอนนั้นเลยเลยทำให้ ภาพของ เอ็ม วี มีความชัดเจนเพิ่มขึ้นอีกนะฮะก็เลยทำให้อัลบั้มชุดนี้ไม่ได้มีดีแค่เพลงเดียว ภาพรวมทุกอย่างเลยทำให้รู้สึกว่าตองสองตาเป็นอัลบั้มที่ดีที่สุดเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วที่เชื่อไหมทุกวันนี้ยังกลับมาฟังเพลงเหล่านี้จากอัลบั้มและอยู่ Spotify ของผมเซฟอารมณ์ไว้ด้วยนะครับ เอาจริงๆนะทุกเพลงในอัลบั้มนี้ถึงแม้ว่าบางเพลงที่เป็นหน้า B ยังไม่ได้เปิดแต่ พูดง่ายๆว่าที่ผมพูดชื่อเพลงเนี่ยหกเพลงจากสิบกว่าเพลงในอัลบั้มเนี้ย ฮิตทุกเพลงจริงๆ เพราะฉะนั้นกล้าการันตีได้เลยนะครับว่าตองสองตาหรือตอง Two Eyes เนี่ยเป็นอัลบั้มที่ไม่ใช่แค่ผมชอบอย่างเดียวทุกคนก็ชอบ แล้วก็เป็นอัลบั้มที่เรารู้สึกว่าเมื่อผ่านมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว ตัวเพลงอะไรต่างๆนานานั้นก็ยังคงเหมือนเดิมแต่แค่ บริบทต่างๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปให้ดูทันสมัยขึ้นเท่านั้นเองครับ